เราไม่ควรจะต้องคุยกับฮุนเซน แต่ก็ยังมีคนไปคุย ยิ่งฟังคุณวีระสมความคิดนี่ยิ่งเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาก มีชาวบ้านมาร้องเรียน นะแกก็เลยลงไปดูพื้นที่ ปรากฏว่าถูกทหารเขมรจับตัวไป ในสมัยนั้น นั่นก็คือมีคนไป 6-7 คนนะ ที่ผมจำชื่อได้ก็มี คุณวีระสมความคิดแล้วก็คุณลาตรี แล้วก็มีสสประชาธิปัตย์1 คน แล้วก็อีก 2-3 คนไม่รู้ใครบ้าง แต่ที่มันน่าเจ็บปวดครับ ช่วงนั้นเป็นยุคของรัฐบาลอภิสิทธิ์ เห็นคุณวีระบอกว่า ทั้งนายก แล้วก็ ทหาร ครับ แล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศนะเวลานั้น ทุกคนเกลี้ยกล่อม ให้คุณวีระและคุณราตรียอมรับสารภาพ นะ ว่าบุกรุกดินแดนเขมรจริงเพื่อแลกกับการปล่อยตัว คุณวีระก็บอกจะสารภาพยังไงก็ในเมื่อกูไม่ได้บุกรุก แล้วไอ้ส่วนคนที่ไปด้วยกันเนี่ย มีหลายคนก็ยอมสารภาพว่าบุกรุกดินแดนเขมร แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวจริงๆแต่คุณวีระคุณราตรีไม่ยอมรับว่า บุกรุกเขมร แต่ว่าเป็นการยืนอยู่บนแผ่นดินไทยนะ ซึ่งสิ่งที่คุณวีระกระทำเนี่ยมันกล้าหาญกว่านายกรัฐมนตรีตอนนั้นนะครับ รัฐมนตรีตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดก็นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ คุณยอมได้ยังไงครับ ให้คนไทยถูกเขมรจับในแผ่นดินไทยแล้วก็ยัดข้อหาแล้วยังมีการเกลี้ยกล่อมให้ สารภาพอีกว่าเราไปบุกรุกดินแดนเขมรจริงๆครับ ดินแดนที่ไปก็วันนี้ที่กำลังมีปัญหาในตรงหนองจานเลยนะ คุณดูดิครับว่าสิ่งที่รัฐบาลที่ผ่านมาทำเนี่ย ผมยังผิดหวังมากนะนายอภิสิทธิ์แล้วก็นายสสอีกคนหนึ่งที่เอาตัวรอด แล้วปล่อยคนไทยที่รักหวงแหนแผ่นดินต้องติดคุกเขมร ใช่ไหม แล้ววันนี้จากการขัดแย้งเนี่ยได้เห็นแล้วว่าวันนี้เราถูกบุกรุกเยอะมากถูกเขมรเหิมเกริมมาก แต่การปฏิบัติ เราเหมือนกับเกรงอกเกรงใจฮุนเซนซะเหลือเกิน ใช่ไหมทำไมไม่ใช้วิธีการเดียวกันล่ะครับ ใครบุกรุกเข้าดินแดนเราจับไม่ให้หมด ปล่อยไว้ทำไม ใช่ไหมถ้ามั่นใจว่าที่ดินแดนตรงนั้นเป็นของเราครับ ใครบุกเข้ามาต้องจับให้หมดครับวันนี้ ก็มันไม่เกี่ยวกับการเจรจาอะไรทั้งนั้น แต่มันเกี่ยวกับ อธิปไตยของชาติ รัฐบาลจะเจรจาก็เจรจาไปเลยครับ แต่เจ้าหน้าที่นะ ใครบุกรุกแหลมเข้ามาจับไปให้หมด ใช่ไหม ไม่ใช่ปล่อยเขาเย้ยวเย้ยวอยู่น่าเจ็บใจ แล้วก็ฝากไว้เลยครับ ผมเชื่อว่ารัฐบาลนี้ไม่มีทางแก้ปัญหาชายแดนได้ เพราะว่ามันแพ้ตั้งแต่ เริ่มต้นแล้ว มันแพ้ตั้งแต่ในมุ้งแล้ว ไม่มีใครกล้าโต้ตอบ วันนี้ต้องให้เครดิตนะฝ่ายมั่นคงนะโดยเฉพาะทหารเนี่ยเป็นคนทำเราให้รักษาอธิปไตยของชาติไว้แต่สิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยมันมีแต่ เสียเปรียบตลอด ยอมเขาตลอด ถึงแม้ว่าบางเรื่องเนี่ยสุ่มเสี่ยงต่อการสูญเสียดินแดนแต่ก็ยังยอม ยังมีไอ้วิปลาสบางคนอีก เสนอว่าให้ใช้เงินชดเชยเยียวยาให้กับเขมรที่บุกรุกเราไป เงินมึงดิ มันเรื่องอะไรครับที่เราจะต้องเอาเงินไปจ่าย ให้กับคนที่บุกรุกแผ่นดินไทย มึงคิดได้ไงวะเนี่ย แล้วผมมีนะคุณหมอท่านหนึ่งนะ ที่เรียกร้องเรื่องพลังงานเนี่ยนะ ผู้หญิงนะ โลกสวยมากผมผิดหวังในตัวหมอมากนะ ที่ลงโพสต์ว่าการ ส่งทหารไปรบนั่นคือการส่งทหารไปตาย เราไม่ได้ต้องการสงครามเราไม่ต้องการการสูญเสียอยู่แล้วครับ แต่ เรากำลังมีคนบุกรุกเรา คุณหมอจะให้ทำยังไง ปัญญาอ่อน ไม่มีใครอยากสูญเสีย แต่วันนี้ เรากำลังถูกบุกรุกดินแดน ผมเห็นโพสต์เด้งมาผมรู้สึกเกลียดขี้หน้าหมอคนนี้ขึ้นมาทันที แต่ก่อนก็เคยชอบเห็นสู้เรื่องพลังงานอยู่ แต่รู้สึกหน่อมแนมโลกสวยไปหน่อยนะ รู้สึกว่าหน่อมแนมโลกสวยจริงๆ ที่กล่าวหาว่าพวกที่สนับสนุนให้รบเนี่ย คือการส่งคนไปตายไม่ใช่ เราถูกบุกรุกเราก็ต้องปกป้องแผ่นดินเราสิวะ ไม่งั้นจะมีกองทัพ เห็นไหมก็หน้าที่ทหาร ใช่ไหมมันเป็นหน้าที่ของทหาร วันนี้สิ่งที่คุณกังวลครับมันไม่ใช่เรื่องการสูญเสีย แต่มันเป็นเรื่องของอธิปไตยของชาติเป็นเรื่องศักดิ์ศรีของชาติ ใช่ไหม ก็เลยงงชิบหาย ว่า ไม่เห็นด้วยกับพวกที่สนับสนุนให้รบ แล้วจะทำอะไรล่ะ จะให้ทำอะไรถามหน่อยนายหมอ มึงเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย มีขโมยขึ้นบ้าน แต่ไม่กล้า ที่จะไล่โจรจับโจร จะทำไมจะเจรจากับโจรหรือไง แม่งโลกสวยไม่เข้าท่า ใช่ป่ะ วันนี้เราต้องแสดงแสนยานุภาพ ก็เหมือนไงพวกบ้าที่ให้สร้างกำแพงเนี่ย มึงเพี้ยนหรือเปล่า กำแพงมันจะเป็นการส้นตีนอะไรได้ เราปักป้ายเลยนะ ตรงนี้คือดินแดนกูห้ามบุกรุก ใครบุกรุกเข้ามากูยิง ผมว่าเนี่ยน่ากลัวกำแพง เลอะเทอะชิบหาย วันนี้อันดับแรกนะการตั้งกำแพงเนี่ยถามมึงจะสร้างตรงไหนก่อน มึงสร้างในดินแดนเขมรเขมรก็ไม่ยอม มึงจะสร้างในดินแดนไทยก็คือมึงก็ยอมรับว่าดินแดนอยู่แค่นี้ใช่ไหม กูถามหน่อยมึงจะสร้างกำแพงตรงไหนกันไอ้บ้า วันนี้ยังทะเลาะกันเรื่องเขตแดนแล้วมึงบอกจะสร้างกำแพง สร้างตรงไหนอ่ะ การสร้างกำแพงก็แสดงว่ายอมรับใช่ไหมว่า อาณาเขตเราอยู่แค่ตรงกำแพงเหรอ พวกมึงเพี้ยนใช่ไหมเนี่ย ไหนจะต้องเสียเงินแล้วจะต้องเสียดินแดนอีกเหรอ ฉะนั้นพวกมึงหุบปากอยู่เฉยๆให้ทหารก็จัดการกันเอง เอาเป็นว่า คุณมีหน้าที่เดียวไม่ยอมเสียดินแดนก็พอ ส่วนเรื่องจะปกป้องดินแดนไม่ไงมันเป็นเรื่องของทหารมึงไม่ต้องเสือก แค่เรารู้ว่าเนี่ยมึงรู้ว่ากำลังถูกบุกรุกดินแดนเนี่ย ถ้ารู้ก็คือยอมเปล่า ต้องไม่ยอมไง ถ้าทหารก็จะรบก็ต้องให้เขารบ มันไม่ใช่เรื่องของมึง รบไม่รบไม่ได้อยู่ที่ประชาชน มันอยู่ที่ทหาร ขุดคลอง มึงจะขุดตรงไหนล่ะ เอาถามหน่อยดิ การขุดคลองก็คือแสดงคุณยอมรับใช่ไหมว่าดินแดนคุณอยู่แค่ตรงคลองนะ คุณยอมรับไหมว่าดินแดนคุณอยู่แค่ตรงคลอง เห็นไหม วันนี้ไม่มีความจำเป็นเลยครับ วันนี้คุยรายการกับพี่ประเดชนะ ว่าพี่ประเดช ถ้าผมเป็นยศนายพลเนี่ย แล้วก็มีที่ติดกันกับ ครูเนี่ย นะครับ แล้วมีที่ติดกันเนี่ยนะ ผมไม่ยอมทำรั้วอยู่แล้ว ครูคงไม่กล้าบุกรุกที่ผมแน่เพราะผมเป็นนายพล ผมไม่มีทาง ทำสร้างรั้วแน่ แต่ถ้าครูอยากสร้างรั้วก็สร้างไปผมก็ไม่ได้ห้าม เพราะครูคงจะกลัวผมไปบุกรุกมากกว่าที่ผมจะกลัวครูมาบุกรุกที่ผมใช่ไหม ก็เลยงงมากว่ามึงจะเรียกร้องสร้างกำแพงทำไม วันนี้ ผมว่าที่ดินของไทยเนี่ยมันนู่น ยาวไปถึงเสียมราช พระตะบองศรีโสพลนู่น ถ้าจะกั้นรั้วไปกั้นตรงนู้นไม่ใช่มาตั้งตรงนี้ ถ้ากั้นกำแพงตรงนี้แสดงว่ายอมรับแล้วว่าดินแดนของเราอยู่แค่ตรงนี้ ไม่ยอม แล้ววันนี้ถ้าเขมรยังกวนตีนเนี่ย ผมเสนอแล้วว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องทวงดินแดนทั้งหมดที่เขมรได้ไปฟรีๆเอามาคืนซะ เพราะเรายอมมาโดยตลอดไงวันนี้มันถึงเหิมเกิมนี่ไง นั้นหมดเวลายอมแล้ววันนี้หมด เวลายอมแต่มันถึงเวลาที่พวกเราจะต้องทวงสมบัติของชาติเราคืนมา ไม่ใช่ทำตัวหน่อมแนมปัญญาอ่อน วันนี้เรามีกองทัพใหญ่กว่าเขา ทำไมจะต้องกลัวเขาด้วย ทำไมจะต้องสนใจด้วยเพื่อนบ้าน มึงจะคิดยังไงก็เรื่องของมึงสิ ถ้ากูมั่นใจว่านี่คือดินแดนบ้านกูใครมาบุกรุกเจอส้นตีน เพื่อนบ้านจะมองไงก็ไม่สนนี่ ใช่ไหมถ้าเพื่อนบ้านดีๆก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็ป้องกันบ้านเขาก็ถูกต้องแล้วนี่ มีคนบุกรุกบ้าน ยังต้องมานั่งสนใจเพื่อนบ้านอีกการที่จะขับไล่คนบุกรุกที่ออกจากบ้านเราต้องมานั่งแคร์ความรู้สึกของเพื่อนบ้านเนี่ยแหละวะ เพี้ยนชิบหาย แล้วเถอะ วันนี้นะ เขมร บุกรุกเข้ามาเย้าๆในดินแดนเราเนี่ย ไล่จับไม่ให้หมด ดูนี่มันจะกล้าสร้างกันหรือเปล่า แล้วก็บอกด้วยนะใครทำลายทรัพย์สินของประเทศไทยนี่คือยิงเลยนะ ลองดูสักศพสองศพสิ กูก็อยากรู้ว่าจะมีใครกล้าเข้ามาหรือเปล่า ยิงก็ต้องยิงรบก็ต้องรบ มันเป็นเรื่องของกองทัพเขา มึงไม่ต้องไปคิดแทนกองทัพ กองทัพควรจะต้องรู้ว่าจะต้องทำยังไง ไอ้ประชาชนมึงก็ไปรบสิมันไม่ใช่หน้าที่กู ใช่ไหมผมเชียร์ให้รบ เพราะผมรู้ว่าเรามีกองทัพที่ยิ่งใหญ่กว่าเขา ไอ้คนที่ควรจะเชียร์ไม่ให้รบคือคนที่รู้ว่ารบไปก็แพ้เนี่ย ผมรู้ว่าผมมั่นใจในกองทัพผม ก็จะสามารถรักษาอธิปไตยของชาติได้ วันนี้หมดเวลาหน่อมแนมแล้ว เสนอมาแต่ละไอเดียกูเห็นแล้วกูจะเซ็ง ถ้าเรามีแค่ผู้นำประเทศเข้มแข็งเนี่ยครับ แล้วก็รักชาติหวงทรัพย์สมบัติชาติเนี่ย คุณไม่ต้องจ่ายเงินชดเชยให้ใคร คุณไม่ต้องถอยร่นให้ใคร และคุณไม่ต้องเสียเวลาสร้างรั้วด้วย แล้วแถมที่มันนั้นคุณอาจจะได้ดินแดนที่คุณเคยเสียไปคืนมาอีกต่างหาก แต่วันนี้ปัญหาเนี่ยแก้ไม่ได้เพราะผู้นำ มันไม่เคยคิดที่จะรักษาสมบัติชาติ มันห่วงแต่สมบัติตัวเอง นะดังนั้นเลิกปัญญาอ่อนกันได้แล้ว น่ารำคาญ กลัวไม่เข้าท่า